ขอความเจริญในธรรม จงบังเกิดมี แก่ญาติโยม สาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาปสาทะ มีความเชื่อมีความเลื่อมใสในบวร พุทธศาสนาพบกันอีกแล้วนะโยม ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดง ธรรมะเคลื่อนที่นะโยมนะ ธรรมะสัญจร ตอนนี้ เริ่มต้น ตั้งแต่บริเวณพุทธมณฑลสาย 4นะโยมนะ ตอนนี้ อยู่บริเวณพุทธมณฑลสาย 4ก็ ธรรมะจิตสบายสบายสไตล์หลวงพ่อแดงอยู่ที่ไหนก็พูดได้นะโยมนะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ เรามีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยโยม หากินได้ทั่วโลกเลยนะโยมนะ ธรรมะจิตสบายสบาย สไตล์หลวงพ่อแดงโมทนาสาธุ กับเสียเสยปณิธินี่ ที่ได้บริจาค ร่วมด้วยช่วยกัน ในโครงการ ตามหาคนดี สร้างคนดีส่งเสริมคนดี อนุรักษ์คนดีต้องการให้คนดีมีที่ มีเวทีเล่นมีที่ยืน อันแฟน เพจแฟนเฟซ ไลน์อินสตาแกรมจะร่วมบริจาคก็ได้ สมบัติบัวกดจะร่วมบริจาคก็ได้ โอนเข้าไปได้เลย บาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาท10 บาท ได้ทั้งนั้น ไม่ต้องไปรอให้รวย ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1แล้วค่อยทำ ช้าไป เนี่ย เราจะเอาตู้ไปตั้งที่หน้า วัตถุมงคล ตู้ลูกนี้ ก็ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะ ว่าจะมีคนศรัทธาสักเท่าไหร่ ไม่ขอมากหรอกขอคนละ5 บาท 10 บาท ทำให้มันเป็น เรียกทำให้มันเป็นอาจินทำให้มันเป็นนิจสินทำให้ มันเกิดบุญ หรือว่า กองทุนก้อนนี้ จะเอาไปช่วยสนับสนุน ตอนนี้โครงการเข้ามาเยอะเลยนะ โครงการ ช่วยคนดีตามหาคนดีส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดี ช่วยโรงเรียนดี ช่วยชาวบ้านดี ถึงแม้จะยากจน เราก็ยินดีช่วย ตามอัตภาพ ตอนนี้ทางโรงเรียน อนุบาลแก่นจันทร์เจริญนี่ นำเสนอข้อมูลมาแล้ว ที่จะขอความ ช่วยเหลือจากกองทุน <coughs> ส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดี ยกย่องคนดีช่วยคนดี อุปถัมภ์คนดีสนับสนุนคนดีต้องการให้คนดี มีที่ยืน ลูกหลานของโยม จะเข้าสอบต่อ ไม่มีค่ารถไม่มีค่าเดินทาง บอกได้ เรายินดีช่วย เรายินดีสนับสนุน กองทุนนี้ยินดีส่งเสริมนะโยมนะ เราร่วมด้วยช่วยกัน อย่าไปนึกว่า ไม่มีอะไรในกอไผ่ อย่าไปนึกอย่างนั้น อัปปมาโทมัจจุโนปะทังเนี่ยความประมาท มันเป็นหนทางแห่งความหายนะอะไรก็เกิดขึ้นได้โยม แต่ถ้าเรามีกองทุนนี้ไว้นี่ มันก็สามารถจะช่วย เหลือเกื้อกูลกันในยาม ตกทุกข์ได้ยาก เวลาตกทุกข์ได้ยากลำบาก เราก็พึ่งกองทุนนี้ได้ เพราะกองทุนนี้ เราตั้งขึ้นมาเพื่อ ที่จะส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดีอุปถัมภ์คนดี ก็ขอโมทนาสาธุการแก่ ด็อกเตอร์กำนัน บรรยง กำนันบรรยง และท่านพระครูขันติยาภิรักษ์ แห่งประจวบคีรีขันธ์ ท่านไม่ลืมหลวงพ่อแดง ท่านก็โอนปัจจัยมาช่วยโครงการส่งเสริมคนดีตามหาคนดี สนับสนุนคนดียกย่องคนดีให้มีเวทีเล่น เป็นจำนวนเงิน 10,000 บาทนะโอ้ ซาบซึ้งใจประทับใจมากโอ้ น้ำบ่อน้ำคลองเป็นรองน้ำใจ น้ำไหนไหนน้ำใดใดในโลกนี้สู้น้ำใจไม่ได้ สู้น้ำใจไม่ได้ น้ำใจนี่มันเบิกบานน้ำใจนี่มัน สดใสจริงๆเลยมันไม่มีอะไรมาเคลือบมาแฝง มันไม่มีมารยาสาไถใดๆนะโยมนะ เราก็บอกกันตรงๆว่าเราต้องการสนับสนุน คนดีที่อาจจะ มีทรัพย์น้อยคนที่อาจจะยากจน เปิดเทอมใหม่นี่ลูกหลานใครไม่มี กระโปรงใหม่ไม่มีเสื้อใหม่ไม่มีรองเท้าใหม่ไม่มีถุงเท้าใหม่ แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะโยม แจ้งความประสงค์มาได้ หรือว่าวัดใด อยากจะได้ หม้อหุงข้าวเนี่ย ต้องการขนาดไหนก็แจ้งมาเลย เราก็จะแจก เราจะแจกวัด สนับสนุน เพราะเรามีสปอนเซอร์ ช่วยเหลือเกื้อกูลด้านหม้อหุงข้าวมาพอสมควรที่เราจะแจก ไปตามวัดวาอาราม ถ้ามันแย่จริงๆมันเยอะจริงๆไม่แย่เนี่ยเยอะจริงๆอาจจะมีหม้อเล็กๆอาจจะแจกบ้าน โยมยากจน แต่ต้องมีไฟฟ้านะโยมเนี่ย เราก็อาจจะไปแจกถึงบ้านเลย แจกพร้อมข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็มีหม้อข้าวลูกน้อยๆ ผงสัก2 ลิตร3 ลิตรอะไรเงี้ย เราก็จะช่วยนะโยมนะ ธรรมดาเราแจกแค่ข้าวสารตอนนี้มันเกินไอเดียว่า มันต้องแจก หม้อข้าวด้วย เพราะอานิสงส์จากการแจกข้าวแจกหม้อข้าวเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าผู้ที่ได้บริจาคผู้ที่ได้กระทำเนี่ย จะไม่รู้จักคำว่าจนยากลำบากแล ชาตินี้จะไม่ประสบความอดอยากหิวโหยอย่างแน่นอน เพราะอานิสงส์จากการบริจาคข้าวสารบริจาค หม้อหุงข้าวเดี๋ยวอาตมาเชื่อว่า ผู้ที่ได้เสียสละได้บริจาครับในส่วนนี้เนาะ เรียกว่า จะอุดมสมบูรณ์ ไปด้วย ข้าวปลานาเกลือ จะไม่มีคำว่าจนยากลำบาก จะไม่มีคำว่าหิวโหย ที่หลวงพ่อแดงต้องทำอย่างนี้เพราะในสมัยหนึ่งเคยหิวโหยมาแล้วนะโยมว่า เคยกินข้าว กับน้ำปลามาแล้วโยม กลัวว่ากินข้าวกับน้ำปลามันไม่มีกลิ่นปลา พอดีเหลือก้างปลาสูบไว้ก็เลยเอาก้างปลาสูบมาแช่น้ำปลา แล้วก็เอาน้ำปลาถ้วยนั้นหั่นพริกใส่แล้วก็มาราด กับข้าวร้อนๆโอ้โหมัน อร่อยมากเลยนะโยมจำมาได้จนทุกวันนี้ ถึงมันจะล่วงเลยยาวนานมา น่าจะ50 ปีได้แล้วนะโยม เกิน50 ปีด้วยซ้ำแต่ยังไม่ลืม ว่าโอ้ มื้อที่อร่อยที่สุดในโลกนี่มันมื้อนี้เองเนาะ ข้าวร้อน ข้าวหุงสุกใหม่ ราดด้วยน้ำปลา แช่กับก้างปลาตูบ แม้มันอร่อยจริงๆนะโยม มันนึกถึงตัวนี้ก็เลยบอกว่าโอ้ เมื่อเราพอจะช่วย เปิดเปลื้องบรรเทาทุกข์ แก่ญาติโยมสาธุชนหรือว่าวัดต่างๆที่ไม่มีหม้อข้าว แจ้งความประสงค์มาเลย ตอนนี้เรามีหม้อ ในระดับ หุงข้าวได้ประมาณ10 ลิตรหรือ10 โล เลี้ยงคนแต่ละครั้งก็เกินร้อย คน เกินร้อยคน เพราะนั้นหลวงพ่อหลวงพี่ หรือกรรมการวัด ส่งจดหมายน้อยมาได้เลยวัดอินทรามมาเลย ในนามด็อกเตอร์หลวงพ่อแดงนันนิโย แค่นี้แหละ วัดอินทรามหมู่ที่1ตำบลเหมืองใหม่ อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามรหัสก็75110นะโยมนะ น้ำมันดาแฟน เฟซเพจไลน์ได้ยินเสียง หลวงพ่อแดงเนี่ย โยมเฉลิมพล โยมเฉลิมพรโพธิพลเนี่ยศรัทธาวัดไหนโยม แจ้งมาได้เลยนะโยมนะแจ้งมาได้เลย อาตมาก็จะส่งไปรษณีย์ไปให้เลยนะโยมนะเรามี สถานที่ส่ง ถึงไปรษณีย์ก็ได้ตอนนี้ไปรษณีย์ก็สู้ขึ้นมาแล้วนะโยมจะไม่ยอมแพ้ จะไม่ยอมแพ้เคอรี่ก็บอกไม่ยอม จัดหนักจัดเต็มเลย เพราะบอกว่าโครงการ อัมพวา ลิ้นจี่หวานอัมพวานี่สนุกแน่นะโยม ทางไปรษณีย์ก็ตั้งป้อมที่จะ เอารถมาบรรทุก การส่งลิ้นจี่ทางออนไลน์ เพราะฉะนั้น ชาวเมืองหนึ่งชาวตำบลเมืองใหม่จะมานอนหลับทับสิทธิ์ไม่ได้นะ ตำบลแฟอ้อมตำบลบางแคตำบลบางสะแก ตำบลบางกุ้ง เขาเตรียม ที่จะซื้อตะกร้า รุ่นใหม่ แล้วก็จะส่งลิ้นจี่ขายไปทั่วประเทศแล้ว นี่ คุณโยมพรพันนีวรรณสกุลยานิ่งเลยนะ ต้องเป็นแกนนำเลย เรามา ส่งลิ้นจี่ขายทั้งออนไลน์กันเพราะว่า โควิด-19 มันยังไม่จบอ่ะ คนก็อาจจะไม่ มาเราก็ส่งลิ้นจี่ไป แล้วก็ส่งลิ้นจี่ไป เพราะว่า ช่วงนี้ขณะนี้ผิดผล ไม่ว่าส้มโอลิ้นจี่แหละส่งทางออนไลน์ได้นี่ก็ ถือว่าสุดยอดสุดยอดนะนั้นต้องร่วมด้วยช่วยกัน ช่วยกันกดแชร์กดไลค์เนี่ย เมื่อเช้าบอกทีมสมบัติแล้วว่า ต้องมาพรีเซนเตอร์ มานำเสนอเลย ลิ้นจี่หวานเมื่อไรแล้วก็พรีเซนเตอร์ จะนำเสนอ นี่ แบบลูกทุ่งไทยแลนด์เลยนะโยม เรียกว่าปีที่แล้วทำมาแล้วที่สวนลุงจั๊ว <coughs> ไปแสดงกันใต้ต้นลิ้นจี่140 ปีนะโยมนะลิ้นจี่ลุงจั๊วต้นนี้140 ปีแน่นอน ว่าจะมาบวชใหม่ <coughs> ลิ้นจี่ต้นนี้ก็ใหญ่แล้ว แล้วลิ้นจี่ส่วนนี้ <coughs> ปลูกมานาน ปลูกมาก่อน นานเนกาเรมาก นั้นก็ สวนลุงจั๊วก็ปีนี้ก็ติดพอสมควร แต่ลิ้นจี่140 ปีเขาก็ถวายวัดทุกปีนะโยมนะ เป็นลิ้นจี่ไทยลูกใหญ่ ก็จะไปนำเสนอใต้ต้นลิ้นจี่140 ปี นั้นก็ ทีมงานต้องเตรียมสคริปต์ไว้เลยว่าปีนี้จะออก บทไหนบทบาทไหน น้องเนมก็ต้องมาเขียนบทด้วยเนี่ย น้องเนม คนดัง วัดบางน้อยเนี่ยต้องมาช่วยกันเขียนบทเขียนสคริปต์ว่า จะเอายังไงดี แบบ บางซันเขาขายปลา ขายปลามันน่าจะขายยากกว่าขายจริงๆเนี่ย ทำไปทำมาชาวบ้านติด 3 โล 500ไม่ขาย ขายโลละ150 3 โล 3 โล 500ไม่ขาย ขายโลละ150เท่ากับลดไป50 บาท เหลือโลละ150 บาท นี่ รีบสั่งเข้ามารีบสั่งเข้ามาใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว ที่ไหนได้ยังเหลือเยอะแต่นี่เป็นกลยุทธ์การขาย เนี่ย แล้วไม่ได้ไปเสียหายอะไรเราพูดออกออนไลน์มาอย่างพ่อแดงพูดอย่างเงี้ย เราต้องไปเช่าสถานีใครไหมเนี่ยไม่ต้อง เนี่ย เพราะฉะนั้นนี่คือ แนะนำ ให้ ชาววัดอินทรามชาวตำบลเมืองใหม่ได้มี รายได้ เพราะว่าลิ้นจี่เราออกเยอะมาก นั่นต้องช่วยกันระบายภายใน1 เดือนเนี่ย ต้องระบายออกให้หมดไม่งั้นลิ้นจี่เสียหาย จะพัดจับหลูฝนตกขึ้นมากลางคันขึ้นมาเมื่อไรเป็นเรื่องลิ้นจี่แตก เนี่ยเพราะฉะนั้น ต้อง ระดมสรรพกำลังเงิน โฆษณาประชาสัมพันธ์ทางออนไลน์นี่ ลิ้นจี่แม่กอง หัวกิ้งก่าแดงเรื่อยๆแล้ว อีก15 วันนั้นแหละ ลิ้นจี่จะเต็มพึบไปเลย นั้นช่วงเข่งเม้งนี่แหละ ลิ้นจี่ปูแรกก็จะหักได้แล้วช่วงเข่งเม้ง เข่งเม้งก็ ถือว่าเป็นฤดูที่ ชาวจีนต้องเอาผลไม้ลิ้นจี่นั้นถือว่าเป็น ผลไม้ฮ่องเต้เสวยนะ เดิมก็ว่าลิ้นจี่ที่ประเทศจีนเนี่ย ชาวบ้านไม่ได้กินหรอกเขาปลูกไว้ ให้ฮ่องเต้ ให้พระราชาเสวย นั้นจึงเป็น ลิ้นจี่จึงเป็นผลไม้ราชาแห่งลิ้นจี่เป็นราชินีแห่งผลไม้แห่งประเทศจีน นั้นคนจีนเขาจึงต้องไหว้บรรพบุรุษในช่วงฤดูเชงเม้งเนี่ย เขาก็จะไหว้ไปตั้งแต่ปลายเดือนมีนาไป สิ้นสุด วันที่5 เมษายนนั่นแหละเนี่ยวันนั้นเราก็ต้อง ถือโอกาสนี้ช่วยกันกดแชร์กดไลค์ประชาสัมพันธ์ ร่วมด้วยช่วยกันเนี่ย อันนี้ก็ วัด มาสนับสนุนด้านเศรษฐกิจนะโยมนะ วัดอินทรามได้ทำงานวิจัยไปแล้วส่งเสริมได้ศีลธรรม วัฒนธรรม ส่งเสริมด้าน สุขภาพอนามัยแล้วก็ส่งเสริมไปในด้านสิ่งแวดล้อม และก็ส่งเสริมด้านเศรษฐกิจ บ้านวัดอินทรามเราจึงเป็นวัด ต้นๆในประเทศไทยที่เรามีซูเปอร์มาร์เก็ตเป็นของตนเองอยู่ที่วัด ให้โยมมาขายลิ้นจี่ทราบว่า ประกาศไม่กี่วันเท่านั้นโยมมาจองร้านลิ้นจี่กัน เพียบเลยจะไม่เพียบยังไงเพราะไม่เก็บสตังค์นะโยม แต่ก็ต้องมีข้อแม้อีกหลายอย่างเนี่ย บางคนมาจองแล้วไม่มาขายเงี้ย เราจะให้อยู่ได้สักกี่วันนะ เราก็ต้องมีมาตรการอีกแล้ว ถ้าภายใน2 วันไม่มาเราก็ ยึด มรดก เพราะมันเป็นมรดกของเราหมดสิทธิ์ แสดงว่าสละสิทธิ์ แล้วจองแล้วให้คนอื่นมาขายก็ไม่ได้ด้วย ตัวต้องมาขายเอง อย่างนี้นี่คือระเบียบที่ต้องร่างขึ้นมา อันนี้สำคัญ ว่าไม่งั้นบางคนจองแล้วไปขายแปะเจี๊ยเลย เนี่ย เขาเรียกว่าโลโภธรรมานังความโลภ ไม่เคยปราณีใคร ความโลภไม่เคยปราณีใคร เพราะนั้นผู้ที่จะมาจองร้านนี่ต้องมีบัตรประชาชนมาให้เราด้วย เราต้องทำเป็นประวัติไปเลย ทำเป็นประวัติไว้ ว่าปีนี้มี จากสวนไหนมาบ้างเนี่ยเราจะขึ้นเป็นประวัติไว้เลย ต้องให้รอบคอบทีมงานต้องเตรียม โครงการ จัดร้านค้าให้มาตรฐานเลย ให้มาตรฐาน ถือว่านี่แหละ เป็นผลงาน ตลาดนัด การเกษตรพุทธเกษตรวัดอินทราม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ต ถือว่า วัดอินทรามเป็นวัดต้นๆเลยนะโยมนะ ที่มีตลาดนัด มีตลาดพุทธเกษตรเป็นของตนเอง ปีนี้ทราบว่าสมัชชาโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า ทางในเขตภาคใต้นี่จองมาแล้วว่า ผมต้องเข้าไปทำธุระที่กรุงเทพและผมจะเลี้ยวเข้ามายังวัด ท่านรองประธานโครงการสมัชชาหมู่บ้านรักษาศีลห้า ภาคกลาง ถ้าใครมานี่บอกต้องมีบัตร โครงการว่ารักษาศีลห้ามายื่นให้เราด้วย แล้วเราก็จะแจกลิ้นจี่ให้หนึ่งถุง แจกให้หนึ่งถุง ส่วนต้องการมากกว่านั้นก็ ต้องนิมนต์ไปซื้อในตลาด ซื้อตลาดเราเอง แต่เรามีให้ชิมหนึ่งถุงใหญ่อ่ะ เนี่ย นั่นก็นี่เป็นนโยบาย ของวัดอินทรามซึ่งเรามีเพื่อนพ้องน้องพี่ สมาชิก สมัชชาโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็น จำนวนครบ77จังหวัดพอดีรวมทั้งกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ทราบว่า ด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์บุญเลิศ รอง ผู้อำนวยการมจร.วัดไร่ขิงกันแล้วกันพอชื่อยาว ท่านก็รับสมาชิกเพิ่มอีกโดยใช้ ว่าท่านจะทำโครงการสมช.หมู่บ้านรักษาศีลห้าในรูป ของ หลักสูตรการศึกษาของมจร.วัดไร่ขิง ถือว่าเอาโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นหลักสูตรเลย นั้นนิสิตนักศึกษา ที่ เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่มาเรียนที่วัดไร่ขิง ท่านก็บรรจุเข้าเป็นสมาชิกโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าหมดเลย ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดมี700กว่าท่านแล้ว700กว่าท่าน อันนี้ก็ถือว่า ทำให้ สมัชชาโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของเรานั้น เข้มแข็งขึ้นนะโยมนะ เข้มแข็งขึ้น เพราะนั้นก็ ขออนุโมทนาสาธุการ แก่ญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญและใจกุศล ผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ที่ได้ติดตามโครงงาน ตามหาคนดีส่งเสริมคนดีช่วยเหลือคนดีสนับสนุนคนดี ช่วยคนดีมีเวทีแสดง วันนี้ ก็ฝากธรรมะเป็นข้อคิดสะกิดใจนะโยมนะ ในเมื่อโครงการตามหาคนดีส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดียกย่อง คนดีเชิดชูคนดีให้มี ที่แสดงให้มีเวทีเล่นนั้นก็ ต้องระวังคนไม่ดีด้วยนะโยมนะ ต้องช่วยกันปกป้อง เพราะช่วงนี้คนไม่ดีจะเยอะนะโยมนะ ข่าวล่ามาแรงสุดๆเลยนะโยมไม่อยากได้ยิน ข่าวอย่างนี้เลยเป็นที่ เศร้าใจเป็นที่เศร้าหมองเป็นที่บาดตาเป็นที่บาดใจ ในฐานะอาตมานี่เป็น ผู้อำนวยการเคยนำคนติดยาบ้า มา ใช้ชีวิตที่วัดอินทรามเป็นจำนวน10 ปีเราจึงเข้าใจดี ว่า ยาบ้าเข้ามาลุกลานอีกแล้วนะโยมแล้วก็หนักด้วย ถึงขั้น ทำร้าย พ่อบังเกิดเกล้าของตนเอง เกิดความตัณหาหน้ามืด ข่มขืนแม่บังเกิดเกล้าของตนเองต่อหน้าพ่อ โอ้ยมันเศร้าใจอะไรขนาดนี้นะโยมนะ ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง ว่า ชาวพุทธ แย่จิตใจเสื่อมทรามเสื่อมโทรมมากมาย ขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้ย น่าเศร้าใจน่าเศร้าใจ นั้นต้องช่วยกันปกป้อง ช่วยกัน เราต้องรักษาพื้นที่ของความดีไว้เราเป็นประเทศไทย ถ้าภาพพจน์อย่างนี้ออกไปเยอะๆเนี่ย แล้วใครเขาจะมา คบหาสมาคมกับคนไทยคนไทยทำไมโหดร้ายจัง ไม่ละเว้นเลยแม้แต่แม่บังเกิดเกล้าของตัวเองอย่างเงี้ยโอ้โห น่าเศร้าใจนะโยมนะก็ขอฝากไว้แค่นี้ วันนี้ก็คงยุติการบรรยายธรรมะในโครงการ ช่วยคนดีส่งเสริมคนดีสนับสนุนคนดีต้องการให้คนดี มีเวทีแสดงต้องการที่จะให้คนดี ยิ้มย่องผ่องใส ให้คนดีลืมตาอ้าปากได้เนี่ย นั่นก็คงยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะโยมนะ พรุ่งนี้เช้า 7 โมงพบกันใหม่ขออวยพรในญาติโยมสาธุชน ผู้ใจบุญและใจกุศลผู้มีศรัทธาภาษาทะมีความเชื่อมีความเลื่อมใส ในบวรพุทธศาสนาจงมีความสุขมีความเจริญเชิดช่วง ชัชวาลในชีวิตในครอบครัวในหน้าที่การงาน มีอายุวันนะสุขะโภคะภรปฏิทานธนสารธรรมสารสมบัติที่สิ่งใด ปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบแล้วด้วยธรรม อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวัสมิจตุขความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จสมดังมโนรส ความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเถิดขอเจริญพร